第五课你今年多大了你今年多大了บทนี้นะคะ ชื่อว่าบท คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ เป็นการถามอายุนะคะะเดี๋ยวเรามาดูคำแปลคำศัพท์ด้านบนนะคะเด็กๆ你今年多大了你แปลว่าคุณหรือเธอนะคะ今年แปลว่าปีนี้ ตัวต้า ตัวต้าแปลว่าอายุเท่าไหร่ เลแปลว่าแล้ว你今年多大了ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้ว เรามาดูคำศัพท์หน้าที่ห้าสิบกันเลยนะคะเด็กๆเขียนเลขไว้ด้านหน้าด้วยนะคะคำที่หนึ่งจิ้นเหนียนจิ้นเหนียนแปลว่าปีนี้ตัวต้าตัวต้าเลเลแล้วซุยซุยแปลว่าขวบหรือปีเนล่ะเย่เย่แปลว่าก็我们我们我แปลว่าเราอ่ะ我แปลว่าฉันนะคะเด็กๆ们แปลว่าพวกเนาะ我们我แปลว่าฉัน们แปลว่าพวก我们แปลว่าพวกเราหน้าหน้าแปลว่านั่นโถงแปลว่าเหมือนกันโถงแปลว่าเหมือนกันซุยแปลว่าขวบหรือปีนะคะโถงซุยแปลว่าอายุเท่ากัน再读一遍再读一遍อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ今年今年多大多大了了岁岁呢呢也也我们我们那那同岁同岁เด็กๆย้อนกลับมาดูบทสนทนาด้านบนนะคะ บทสนทนานี้นะคะคือ อาหลงคุยกับเหมยน่า อาหลงถาม เหมยน่านะคะ你今年多大了你今年多大了ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ อาหลงถามเหมยน่าเหมยน่าตอบว่า我今年十三岁了。我今年十三岁了。ฉัน ปีนี้十三十三十คือสิบ三คือเลขสาม十三รวมกันเป็นเลขสิบสามนะคะ十三岁了我今年十三岁了ปีนี้ฉันอายุสิบสามปีแล้ว你呢你呢คุณล่ะ เสียงสามติดกับเสียงสามเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสองเปลี่ยนเป็นเสียงจัตวานะคะ我也十三岁了我也十三岁了ฉันก็也แปลว่าก็ ฉันก็十三คือสิบสามฉันก็สิบสามปีแล้วฉันก็แปลว่าประโยคนี้ก็แปลว่าฉันก็อายุสิบสามปีแล้วนะคะน่ะ อ่าน่ะแปลว่างั้นหรือนั่นนะคะ นั้น นั่น我们同岁นั่นพวกเรา พวกเราอายุ เท่ากันถงซุยแปลว่าอายุเท่ากันนะคะ อ่ะเด็กๆ再读一遍อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ跟老师读你今年多大了你今年多大了我今年十三岁了。我今年十三岁了。你呢？你呢？我也十三岁了。我也十三岁了。那那我们同岁。那我们同岁。หลังจากที่ดูบทสนทนาเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เปิดหน้า ห้าสิบสอง นะคะ หน้า ห้าสิบสอง คำว่าเนเนที่แปลว่าล่ะ ใช้ยังไงนะคะ นี่เนแปลว่า คุณล่ะ เนแปลว่าล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคด้านล่างกันเลยนะคะเด็กๆ我十三岁我十三岁十三คือเลข สิบสามอ่ะประโยคนี้แปลว่าฉัน我是十三岁我是十三岁ฉัน อายุ สิบสาม ปี ชื่อตัวนี้นะคะ แปลว่าเป็นคือใช่นะคะ我是十三岁นะคะ ฉันอายุสิบสามปี你呢อ่ะอันนี้นะคะเป็นการใช้ถาม เป็นการใช้ถามกลับนะคะ แปลว่าอ่ะแล้วคุณล่ะ ฉันอายุสิบสามแล้วคุณล่ะ โอเค 他呢他呢ก็คือ เขา เป็นการกล่าวถึงบุคคลที่สามนะคะ ซึ่งบุคคลที่สามนั้นเป็นผู้ชายนะคะ 他呢ถ้า 他呢ก็แปลว่า เขาล่ะ ส่วนทาตัวนี้นะคะ อ่าดูส่วนหน้าให้ดีนะคะ พินอินเขียนเหมือนกันเนาะ แต่ ตัวอักษรจีนเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ทาตัวนี้คือเขาผู้ หญิง ทาเนทาเน เขาผู้หญิงคนนั้นล่ะ ทาตัวนี้นะคะ คือการกล่าวถึงบุคคลที่สาม ซึ่งบุคคลที่สาม คนนั้นนะคะ เป็นผู้ หญิงเนาะ อ่าเด็กๆ再读一遍อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็老师读呢呢呢我是十三岁我是十三岁你呢你呢你แปลว่าคุณหรือเธอเนาะก็แปลว่าคุณล่ะเธอล่ะประมาณนี้นะคะ他呢他呢เขาผู้ชายคนนั้นล่ะ เป็นการถามอายุของเขา ผู้ชายคนนั้นนะคะ他呢他呢เขาผู้หญิงคนนั้นล่ะอ่า ต่อไปคำว่าเย่ เย่แปลว่า ก็ อ่ะฉันก็อายุ สิบสามปีอ่ะ เช่นประโยคแรกนะคะฉันก็อายุสิบสามปี我也十三岁了我也十三岁了嗯我也是学生我也是学生ฉันก็เป็น 学生แปลว่านักเรียน ฉันก็เป็นนักเรียน อ่ะอันนี้คือประโยคด้านบนนะคะ เขียนเหมือนกันเนาะ我也是学生我也是学生ฉันก็เป็นนักเรียน我也有妹妹我我也有妹妹อ่ะเด็กๆดูนะคะ我也有อ่ะเสียงสามติดกันสามตัวนะคะเราจะเปลี่ยนเสียงยังไง อ่ะ ตัวหน้าอ่านเป็นวอก็ได้นะคะวอ也有妹妹我也有妹妹ฉันก็มี น้องสาว我也有妹妹ฉันก็มีน้องสาว อ่ะ再读一遍อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆเย่เย่วอเยโยวอเยโย妹妹我也有妹妹ฉันก็มีน้องสาว อ่ะดูประโยคแรกนะคะ我也十三岁了我也十三岁了ฉันก็อายุสิบสามปี我也是学生我也是学生ฉันก็เป็นนักเรียน อ่ะประโยคนี้นะคะระวังให้ดีนะคะเพราะว่าเสียงสามกับเสียงสามมันติดกันสามตัวเนาะเราเลือกที่จะเปลี่ยนตรงกลางนะคะ我也有妹妹我也有妹妹ฉันก็มีน้องสาวอ่ะเรามาฝึกอ่านตัวเลขกันนะคะคำศัพท์ด้านล่างนี้นะคะเหนียนจี้เหนียนจี้แปลว่าอายุเหนียนจี้แปลว่าอายุนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขที่มากกว่าเลขสิบนะคะนับยังไงเนาะอ่ะเด็กๆฟังเหล่าซื้อนะแล้วก็อ่านตามเหล่าซื้อด้วย十一十一十二十二十三十三十四十四十五十五十六十六十七十七十八十八十九十九二十二十二十一二十一二十二二十二二十三二十三二十四二十四二十五二十五二十六二十六二十七二十七二十七二十八二十八二十九二十九三十三十四十四十五十五十六十六十七十七十八十八十九十九十一百一百一千一千一万一万อ่า หน้านี้นะคะ หน้าที่ห้าสิบสี่เนาะ เป็นการฝึกเขียนตัวเลขนะคะ ซึ่งเขาให้ฟังเนาะ แต่ว่าเราซื้อกำหนดมาให้แล้วนะคะว่า คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม อายุเท่าไหร่นะคะ อ่ะ คำที่หนึ่งนะคะ 我爷爷今年จุดจุด岁了อ่ะ เรามาช่วยกันทำนะคะเด็กๆ我爷爷今年จุดจุดจุด岁了ปีนี้เย่เย่คือคุณปู่เดี๋ยวเราจะเขียนให้ใหม่นะ我爷爷爷爷แปลว่าคุณปู่นะคะเด็กๆ我爷爷今年หกสิบเจ็ดภาษาจีนเขียนยังไงคะ เลขหกคือหกสิบคือ六十เจ็ดคือ七อ่ะหกสิบเจ็ดคือ六十七六十七อืมเขียนตามเราซื้อได้เลย我爷爷今年六十七岁了。六十六十七六十อาจจะพูดยากนิดหน่อยนะคะ六十七อ่ะ ต่อไป รูปที่สองนะคะ เราซื้อกำหนดมาว่าให้เขาอายุสามสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนนี้เขาคือใครนะคะ我妈妈今年จุดจุด岁了妈妈แปลว่า คุณแม่เนาะอ่ะปีนี้แม่คุณแม่อายุเท่าไหร่คะสามสิบภาษาจีนคือสามสิบภาษาจีนคือ三十เราจะปรับสีเข้ม三十三十สามสิบ三คือสาม十คือสิบ三十สามสิบอ่ะอันนี้ง่ายเลยเราซื้อกำหนดมาว่าให้เขาอายุหกปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครอายุหกปีนะ我弟弟今年จุดจุด岁了ปีนี้弟弟แปลว่าน้องชายปีนี้น้องชายอายุหกปีเลขหกภาษาจีนคืออ่ะลิ่วโอเคเขียนตามเราซื่อนะคะอ่ะจ่ายตุ๋ยเปียนอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะรูปแรกนะคะ我爷爷今年六十七岁了。我爷爷今年六十七岁了。ปีนี้คุณปู่อายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว六十七หกสิบเจ็ดนะคะคือเลขหกสิบเจ็ดข้อที่สอง我妈妈今年三十岁了。我妈妈今年三十岁了。ปีนี้แม่อ่ะคุณแม่ของฉันนะคะอายุสามสิบปี我爷爷คือคุณปู่คุณปู่ของฉันนะคะ我妈妈คือคุณแม่ของฉันอายุสามสิบปี我弟弟น้องชายของฉันอายุหกปี我弟弟今年六岁了。我弟弟今年六岁了ข้อที่หนึ่งนะคะ แปลเป็นไทยว่าอะไรคะเด็กๆ คุณปู่ของฉันปีนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ แปลว่า แม่ของฉันปีนี้อายุ สามสิบ ปีแล้ว ข้อที่หก น้องชายของฉัน ปีนี้อายุ หก ขวบ แล้วนะคะ อ่าเด็กๆดูด้านล่างนี้นะคะ 我爷爷我爷爷ก็คือคุณปู่ของฉัน 我妈妈คุณแม่ของฉัน หรือจะเขียนว่าคุณแม่ฉัน คุณปู่ฉัน และ我的妈妈我的妈妈ก็แปลว่า อ่ะจริงๆนะคะ我爷爷กับ我妈妈หรือ我的爷爷กับ我的妈妈คือคำเดียวกันนะคะ แปลว่าคุณปู่ของฉัน คุณปู่เต๋อแปลว่าของวอแปลว่าฉัน แปลจากส่วนหลังมาส่วนหน้าเนาะ อ่ะอันนี้ก็แปลว่าคุณปู่ของฉัน อันนี้ก็แปลว่าคุณแม่ของฉัน อ่ะ แปลเหมือนกันนะคะ แค่ว่ามีเตอะกับไม่มีเตอะเนาะ我爷爷我妈妈我的爷爷我的妈妈นะคะ คือคุณปู่ของฉัน คุณแม่ของฉัน คือคำ คือความหมายเดียวกันนะคะ อ่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ ห้าสิบห้า เนาะ หลังจากที่ทำหน้า ห้าสิบห้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะสั่งการบ้านให้เด็กๆส่งนะคะ อ่ะ สี่สิบเจ็ด ภาษาจีนพูดว่าอย่างไร สี่สิบเจ็ด 四十七 อ่า ถูกต้องนะคะ 四十七四十七สี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสาม 七十三七十三 หนึ่งร้อยภาษาจีนคือ อี้ป่ายนะลูก อ่ะ เขียนตามหลอกซื้อได้เลย อี้ตัวนี้นะคะก็คือ อีเลขหนึ่งนั่นแหละ อ่ะ อี้ป่าย อี้ป่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคือห้าสิบคือ อู十五十九一百五十九อ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะสี่สิบเจ็ดคือ四十七四十七เจ็ดสิบสาม七十三七十三หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า一百五十九一百五十九การบ้านของเราซื้อนะคะก็คือแบบฝึกหัดนะคะ ดูในแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบสองกับหน้ายี่สิบสามหน้ายี่สิบสองทำยังไง อ่ะเดี๋ยวดูนะคะหน้ายี่สิบสองนะคะ คือเป็นการบวกเลขจำนวนเลขไปเรื่อยๆเนาะอ่ะ เลขนี้นะคะ e คือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งบวกกับสิบสี่ได้十五คือสิบห้า十五บวกกับ六สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดภาษาจีนคือ二十一二十一แล้วยี่สิบเอ็ดบวกตอบสามสิบได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะให้เด็กๆไปฝึกคิดเนาะ ด้านล่างนะคะ อูบวกกับเออ十ห้าบวกกับยี่สิบได้ยี่สิบห้า ภาษาจีนเขียนได้ว่า二十五二十五แล้ว二十五ยี่สิบห้าบวกกับเก้าได้三十四三十四คือสามสิบสี่อ่ะ ที่เหลือนักเรียนลองหามานะคะ แล้วเสร็จแล้วส่งมาเป็นการบ้าน ให้เราซื้อนะคะ ส่วนการบ้านหน้านี้นะคะทำยังไง ให้นักเรียนนะคะเรียงประโยคนะคะ ให้เขียนมาด้วยนะคะ เช่น อ่ะ ข้อนี้นะคะเรียงได้ว่ายังไง ตัวอย่าง เช่น นี อ่ะหาประธานก่อน นี่ ต่อไปคือ 今年多大了อ่าเราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เป็นประโยคคำถามเนาะ อ่าดูจาก question mark นี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนเขียนเลขเสร็จแล้วเนาะ เด็กๆก็ เขียนคำศัพท์ด้วยนะคะ ฝึกเขียนนะคะเด็กๆ นี่ จิน 你今年多大了？你今年多大了？อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ข้อ สอง สาม สี่ เด็กๆทำมาส่งเป็นการบ้านนะคะ อย่าลืมทำส่ง เหล่าซื้อนะคะ เพราะว่ามีคะแนนนะคะเด็กๆ อ่ะสำหรับวันนี้ ใจเจียนนะคะ